สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมกับเรื่องราวของรักหรือหลอกนะคะ ฮาโลวีนค่ะ ไปยาวๆถึงพฤศจิกายนค่ะ เริ่มที่คนโสดค่ะ หยิบเลยค่ะ 7 ใบค่ะ คนโสดราศีตุลธาตุลมนะคะ เป็นเรื่องราวของการอ่านภาพรวม กว้างไปบ้างนะคะ ถ้าจะตรงดวงใครดวงท่านเลยก็ต้อง มา ขอคำปรึกษาหารือค่ะ อันนี้คือภาพรวม คน โสดค่ะ โสดค่ะ อยู่ลำพังสันโดษค่ะ ไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวนะคะ ความฝัน มายาในฝันจะเป็นจริง อันนี้นอนใจไม่ได้ ก็ต้องเริ่มต้นลงมือทำฝันเป็นจริงนะคะ การเสียสละอดทนได้รอคอยได้ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอน คนโสดถ้าไม่อยากอยู่โสดก็ต้องมีคู่นะคะ มีจิตสมาธิที่เข้มแข็งค่ะ เป็นผู้เสียสละนะคะ ได้เฉลิมฉลอง กับสิ่งที่ทำด้วยรักค่ะ โครงการไอเดียในฝันเป็นจริง คนโสดถ้ามาอยู่ลำพังสันโดษ เสียสละ งานทางด้านสังคมสงเคราะห์งานจิตแพทย์นะมีจิตวิทยาที่เข้มแข็งอย่างรากลึกลงไปกับสิ่งที่ทำด้วยรักฉลองการเริ่มต้นที่รักนี้เชี่ยวชาญชำนาญก็มีผลตอบแทนสถานการณ์ การเงินนี้ก็ได้ มีเก็บออมนะคะ การเงินนี้ได้มาจากคนไกลค่ะ คู่ทางไกล รักทางไกล รักออนไลน์ รักสื่อโซเชียลมีเดียนี้ก็ทำให้ได้พบว่านิ่งนอนใจนิ่งเฉยไม่ได้นะคะ ควรติดต่อ ข่าวทางไกลแม้จะล่าช้าเมื่อได้พบแล้วก็มีโอกาสได้ เกิดความมั่นคงไม่นิ่งต่อไปเลยค่ะ มีโอกาสได้สร้างความโชคดีงานใหญ่โตค่ะ ไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครบริหารจัดการเองเลย นี่ตัวเองเลยค่ะ ชาวตุล มีความรู้ดีการศึกษาดีภายภาคหน้าได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชาย ได้รับยกย่องว่าเป็นคนมีความอบอุ่นใจดีมีเมตตาเติมเต็มพรหมวิหารธรรมนะคะ อันนี้ก็ มีเรื่องราวของการทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหามมีภาระนะคะ คนโสดจะไม่โสดเพราะว่าได้พบคนรักทางไกลที่ถูกใจค่ะ ได้มาร่วมกันสร้างฝันภาพฝันให้เป็นจริงได้ทำการค้าออนไลน์ทางไกลค่ะ มีการเงินมั่นคงได้พบคู่ ที่มีจิตสมาธิชอบมันเพียรภาวนานะถือศีลปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนะคะพบกับคู่ทางไกลที่ ได้เริ่มต้น ทำความฝันเป็นจริงค่ะ มีจิตสมาธิเข้มแข็งค่ะอบอุ่นใจดี การเปลี่ยนแปลงของคน โสดจะไม่โสดก็เพราะว่าได้รับ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับแรงกระตุ้นมีภาพฝันชัดเจนนะคะทำให้เป็นจริงก็ได้พบ คู่ที่ ร่วมการงานร่วมกันค่ะ รักนะคะ ได้พบกับคู่เสียสละทั้งคู่มาเจอกันค่ะ อันนี้มาดูกันที่คน ไม่โสดนะคะ คนไม่โสดค่ะ9ดาบ เป็นคนใช้ความคิดนะคะ วางแผนค่ะ ทำปัจจุบันด้วยพลังที่มี เต็มที่ค่ะ แต่สั้น คนไม่โสดนี่ถ้า ได้ พบคู่ครองคนรัก ตามความคิด อดีตจบไปแล้วอนาคตมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันนะปัจจุบันทำพลังความคิดได้ดีมากนะคะ การพักผ่อนไม่ค่อยเป็นเวลานี้ก็ได้พบกับคนที่ใช่แล้วค่ะ The Sun นะคะได้ลาภ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะได้พบลาภผลนำพาให้ประสบความสำเร็จคู่ที่ใช่นำพาให้ ได้ลาภมีชื่อเสียงมีการเงินนะได้พบคู่ค่ะ ฉลองความยินดีทุกประการค่ะมีไอเดียสร้างสรรค์ที่คิดเอาไว้ภาพฝันเป็นจริงเปิดใจยอมรับเรียนรู้มีมิตรภาพที่จริงใจจริงจังค่ะ Temperance นะคะชีพจรรองเท้าต้องเดินทางค่ะยกย้าย เพื่อได้พบกับการงานอาชีพนี่ก็ได้แต่งงานนะคะยินดีรับใช้บริการกลมเกลียวปรองดองแม้จะแตกต่างกันทาง generation แตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนา generation gap นะคนไม่โสดนี้ ก็ไม่โสดก็ได้พบคู่ต่างแดนนะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนโยกย้าย นำพาให้ได้เป็นเศรษฐีนะคะ คู่คนรัก ร่วมกันหาลาภผลด้วยเลือดลมกล้าขยันได้พบกับ การเดินทางไกลคนต่างถิ่นนะคะคน ทันสมัยนะคะกลมเกลียวปองรองก็รอดนะคะ อันนี้ได้มาจากความสามารถนะคะ มีไอเดียสร้างสรรค์มีความเป็นผู้นำนะคะนำพาให้ตนเองและคู่ครองคนรักได้พบฐานะ การเงินเศรษฐกิจดีดูแลข้าวปลาอาหารเพศตรงข้ามสตรีแม่ๆทั้งหลายก็มา ร่วมแสดงความยินดีนะในตัวเองนะคะ มีความเป็นผู้นำเก่งไม่พอนะคะ ก็ วาสนาเฮงค่ะ การงานลงตัวเฉลิมฉลองความยินดีผู้คนรายล้อมให้เป็นผู้นำนะคะ ราชการองค์กรห้างร้าน เกี่ยวข้องกับมวลชนผู้คนมีมรดกสืบทอดนะคะ ได้ทำ ในสิ่งที่ คิด ลงมือทำภาพฝันชัดเจนมากค่ะ มีแรงกระตุ้นส่งเสริม มีเกณฑ์ได้พบกับคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกล ยกย้าย คู่ยกย้ายบ้านยกย้ายงานการเดินทางไกลนี้ก็ สลับเปลี่ยน ตามกาลเวลานะคนไม่โสดได้พบคู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นร่วม การงานมีการเงินแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศมาก็ลงตัวชีวิต balance ได้ก็ ทำงานใหญ่สุขุมรอบคอบเก่งวาสนาเฮงดำเนินชีวิตด้วย ความยุติธรรมนะมีความเป็น ผู้นำคนค่ะ ทำงานใหญ่ค่ะ รักนะคะ รักที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงร่วมด้วยช่วยเหลือสร้างภาพฝันให้เป็นจริง ด้วย ชาว ตุลผู้มีมันสมองสติปัญญาดี นำพาชีวิตตนและชีวิตคนรักและ เพื่อนการงานการสังคมไปสู่ ความสำเร็จ ในการงานอาชีพ ลงมือทำนะ action สำเร็จค่ะ รักค่ะ โชคดีค่ะ